ทุกวันนี้ทราบกันหรือเปล่าว่าคนเรากินของเน่าเสียกันอยู่ทุกวัน ทั้งมีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุน ของเน่าที่เรานำมากินเป็นอาหารก็คือของหมักดอง ในเมื่อไม่มีตู้เย็นจึงคิดค้นวิธีการถนอมอาหารไว้ให้กินได้นานขึ้น ซึ่งเคยมีนักวิชาการชาวตะวันตกศึกษาอาหารหมักดองที่เน่า แต่มีรสชาติอร่อย พบว่าขั้นตอนการแปรรูปอาหารประเภทนี้ไม่ต่างจากประเพณีทำศพของคนอุษาคเนย์ในยุคดึกดำบรรพ์เลย รู้อย่างนี้แล้วเรียกได้ว่าอร่อยปนสยองเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ 5 เมนูของเน่า ของเน่าแต่อร่อย ที่ทั่วโลกนิยมกินกันว่ามีอะไรบ้าง 1. ปลาร้าเป็นที่รู้จักกันดีและยกย่องให้เป็นของอร่อยของแซ่บเป็นการหมักปลากับเกลือ และข้าวคั่วร่วมกัน ซึ่งระยะเวลาในการหมักก็จะส่งผลต่อรสชาติ ปกติจะหมักไว้ประมาณ 7-8 เดือน หรือบางทีก็เป็นปีๆ กว่าเราจะได้รสชาติที่มีความนัว จนเนื้อปลาเปื่อยยุ่ย กลิ่นก็คงไม่ต้องพูดถึงกันเลย เรียกได้ว่ากลิ่นแรงสุดๆไปเลยเลยครับ 2. เต้าหู้เหม็น เป็นอาหารที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็น 1 ใน 50 อาหารที่ดีที่สุดของโลก เป็นการจัดอันดับโดย CNN Travel ซึ่งเต้าหู้เหม็นมีชื่อเสียงในหลายพื้นที่ของประเทศจีน ไต้หวัน และฮ่องกง รวมถึงประเทศทางแถบเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ด้วย แต่จริงๆ แล้วมีต้นกำเนิดมาจากสมัยราชวงศ์ชิง ในรัชสมัยของจักรพรรดิคังซี สูตรการทำแบบดั้งเดิมจะใช้เต้าหู้สดหมักกับเกลือและชวงเจีย หรือที่คนไทยเรียกกันว่าพริกหอม ทิ้งไว้จนมีกลิ่นและสีเปลี่ยนไป แต่รสชาติกลับอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนเรื่องของความเหม็นนั้นเต้าหู้เหม็นถูกจัดอันดับอยู่ใน 10 อาหารที่มีความเหม็นที่สุดในโลก โดยเว็บไซต์อาหาร delish.com และถึงขนาดที่ในประเทศจีนเองยังมีกฎหมายออกมาอย่างเคร่งครัด ให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายเต้าหู้เหม็น ให้ขายในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก เพราะกลิ่นอาจส่งผลกระทบต่อผู้คนที่ไม่กินเต้าหู้เหม็นและสิ่งแวดล้อมได้ 3. ชีสเหม็น หรือ
Vieux Boulogne.
ชีสเหม็นแห่งเมืองน้ำหอม หรือประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ชีสเกิดจากการหมักนมดิบ หรือการรีดนมจากเต้าเสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็นชีสไม่ต้องผ่านกระบวนการพาสเจอไรเซอร์ใดๆทั้งสิ้น และระหว่างการทำจะเติมเบียร์ลงไป จนเกิดกลิ่นเหม็นที่เรียกกันว่าอาจจะฆ่าคนได้เลย คิดดูซิว่ามันจะเหม็นขนาดไหน 4. ฮาคาวหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือฉลามเน่า เพราะฮาคาวเป็นอาหารของชาวไอซ์แลนด์ที่ทำจากเนื้อปลาฉลามหมัก ผ่านกระบวนการถนอมอาหารจะทำให้มีกลิ่นเหมือนแอมโมเนีย ส่วนวิธีทำก็คือนำฉลามมาตัดหัว ขุดหลุมตื้นๆ ไว้ฝังกลบซากฉลามไร้หัว และกลบด้วยทรายหรือกรวด เมื่อฝังกลบเสร็จ ให้นำหินมาวางทับด้านบนหลุม เพื่อให้น้ำหนักของหินบีบของเหลวต่างๆออกจากซากปลาฉลาม เป็นระยะเวลา 6-12 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับฤดูกาล เมื่อหมักจนได้ที่ก็ขุดซากปลาฉลามที่เน่าขึ้นมาทำการแล่เป็นก้อน และนำไปไว้ในที่ร่มเป็นระยะเวลาอีก 2-3 เดือน ระหว่างนี้เนื้อปลาฉลามจะเกิดคราบสีน้ำตาลหุ้มจนทั่วเนื้อปลาฉลามเน่า เป็นอันเสร็จ กลายมาเป็นเมนูยอดฮิตของชาวไอซ์แลนด์จนถึงปัจจุบัน 5. นัตโตะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่น เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น ที่ทำมาจากถั่วเหลืองหมัก วิธีการดั้งเดิมในการทำถั่วเน่าญี่ปุ่น จะทำการนำถั่วเหลืองต้มห่อด้วยฟางข้าว หลังจากนั้นจะเกิดแบคทีเรียที่ชื่อ Bacillus subtilis ทำให้นัตโตะมีลักษณะเหนียวและลื่น เป็นเมนูที่มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ค่อนข้างฉุน โดยปกติแล้วญี่ปุ่นมักจะรับประทานนัตโตะกับข้าวสวย โดยจะราดซอสถั่วเหลืองหรือมัสตาร์ดลงในนัตโตะ แต่จะมีกลิ่นแรงขนาดไหน นัตโตะก็เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างมาก พอๆกับกลิ่นเลย เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติก ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย เช่น ช่วยในการย่อย ช่วยให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้ง่าย นอกจากนี้นัตโตะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่นยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆอีกมากมาย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ เคยลองกินหรือว่ากินเมนูไหนกันมาบ้างแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ และหากใครชอบฟังสาระความรู้แบบแปลกใหม่ทั่วโลกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา